สวัสดีครับ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง มาไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานมื้อแลงพี่น้อง บ้านนาใหญ่ตำบลนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิพี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดสปอนเซอร์มาครบพี่น้อง อร่อยดี กะทิอร่อยดี M150 พี่น้อง ชีวิตไม่มีลิมิต ชีวิตเกินร้อย
โอ้
M150 มาพี่น้องมาเบิ่ง
เป็น พื้นปูนหมดเลยไม่ผ่าน
เป็นร้านข้าวจีดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าช่วงนี้ฝนบ่มีดอก
เป็นลานคอนกรีต
แต่ว่าหมายถึงว่า เนาะพี่น้องเนาะมา เวทีก็ยังเหมือนเดิม ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนเดิมพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นเตาเปสนามมานั่งบ่
เออ พี่น้องว่าปูสักแน่แล้ว ผู้ใดมาเร็วกันเนื่อนระนาดไปค่ะ
คือว่าสนามบ่ใหญ่ปานใดเด้เนาะ
เออ ผู้ใดบ่ทันมาฝ่าวมาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้สนาม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ จากกำนันพี่น้องอย่าไปไกลเด้อจากกำนันอันนี้ศาสตร์อบต
อ๋อ สายกำนัน
อันนี้ศาสตร์กำนันอันนี้ศาสตร์อบตอบตหลาย
กำนันกับอบต
อบตสุดพุ่นกักเลย อบตหน้าไง
อบตจองหน้าฮ้าน
เอออบตจองหน้าหาแล้วงานอบตงานนี่ ห้ามง่ายผู้ได้ง่ายคือสี่
ห้ามย้าย FC อุ๋งอิ๋งว่าซั่น
ทางร้อยเอ็ดเพิ่นสิบ่ใครอันง่ายศาสตร์พ่อปันไดพี่น้องทางหลังยายไล่เจ้าอย่าไปหันไปเบิ่งเราเด้อ
เป็นหยัง
ยายไล่ยายไล่มา
ป๊าด
ตายแล้ว จะลิตนเล่าแท้
ได้ยินแต่คนสาคนลือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยเนาะ มาพ้อดาราใหญ่ก้อนหมู่เลยกำลังคิดอยู่ว่าสิพ้อผู้ใดก้อนหมู่
ได้ยินแต่เขาซา
พญาผานว่าอย่าหันไปอย่าหันไปว่านะพญาผานว่า
ได้ยินแต่เขาซาเขาลือ
เขาตาเขาลือวางได้พอ
ซองอัน Mungkorn Esarn นี่ดังดังสุมือนี่พี่น้องห้าแดกดาก เอา คือว่าตายแล้ว สวัสดีจ้า
ข่อยแห้งได้ยินข่าวว่าเจ้าบ่ยังไปว่าสิไปถามข่าวอยู่
ข่อยมาสิบ่ยังข่อยสิถึกแล้ววันที่หนึ่งอยู่งวดนี่
ว่าสิไปส่งสักการเจ้าอยู่
ฟันสามตัวแดงจึงคืง
บ่
บ่บอกเจ้าดอก
อันว่าลงไว้ลงไว้นั่นน่ะ
บ่บอกนะคนมันมีดวงไหม
พออันโอ้ยบ่มีดวงจังได๋เราหมานมาตั้งแต่ปีใหม่ไทยสงกรานต์
72 คือว่าถึกหลายแท้ผู้ได้หายเกาะ
โอ้ ยบ่ถือจักเชียงหัวเฮียนข่อยนั่น
ป๊าดได้หลายบ่
ถือเบิดเฮียน
ฮะ
ได้หลายบ่
หลายแล้วเนาะ
ใครแม่นอีก
ล้านกว่าป๊าด ห้าแดกดากสูป๊าด เสี
ฮะ
ยผาน
สิกินหยัง
บ่กินหยังดอก เสีย
มื้อนไปใส่ไปงานใส่ต่อมื้อน
พูนบ้านแทนชัยภูมิ
บ่
200 โลพุ่นแล้ว
อันละรถจอดไปไสนี่ไปพักอยู่ไสต่อจังได
ทางหลังแหม
โอ้มีแนวกินไป
โอ้ยยายหน่วยแล้วเห็นแล้ว
บ่
ไปแม่ไปสแต็กรถ
บ่
ไปยังแล้วแล้วก็ชื่อชวดชวดนั่นน่ะ
มาฮอดจักโมง คือ
เที่ยงบ่ายโมงพุ่นแล้วไปมันไกลมาจาก200กิโลดิ มาจากอันบ้านกวด
เจ้ไปเลยบ่มื้ออื่นไปกินข้าวนำข่อยบ่
บ่เขาบ่แวะบ้านคนเด้
บ่ บ่เป็นบ้านคนดอก
ข่อยฝากไปเฮ็ดงานข่อยถ่ายคลิปถ่ายหยัง
แล้วฝากไปหอด
ก็สิฟ้าวปานนั้นบ่
ฝากแล้วเนาะ
หาไปหยังกระดอกกระเดืองเงิน
หาไป ใส่เธอนึงใส่เธอละล้านพุ่นเฮ็ดเทือนก็เป็นล้านพุ่นเนาะ ไปคืนเฮือนข่อยเด้อเดี๋ยวข่อยสิบอกไปคืนเฮือนข่อยเด้อ ปิดวงนี่ล่ะ
เอากะอันกะบอกเล่ากันเป็น
เออกะสิเราให้มันแล้วก่อน
อยากอายไปอยู่เด้ห้างเทียจังใดจังหนึ่ง
อุ้ยรุ่นหนังหนาจังสีสิอายคนอยู่ติหน้าด้านว่าสั่น
อยากอายไปเอาหมูหยัง
บ่มีหมู บ่มีหมู
หัวเลยบ่
มีแต่ข้าวปุ้น
โอ้บ่ไปหัว
เพิ่นเฮ็ดหลายบ้านสวนเพิ่นก็เฮ็ด
ฮะ
บ้านสวนเพิ่นก็เฮ็ด ประกันรถเพิ่นก็ส่ง
คน แนวนี่บ่ เราเว้าเป็นนะบ่เป็นตาเว้าเป็นเนาะ
คิดฮอดยายไล่พี่น้องว่าสิมาหาตั้งแต่เที่ยงๆแล้วเด้ แต่ว่า อันว่าสิออกมาค่าซ่อมรถอยู่
เออรถไปหยัง
รถใส่สปอยหลัง ก็เลยอันนี้
อีหยัง
น้ำเปล่า
บ่ ไปถ่ายทางหลังติล่ะไปถ่ายทางหลัง
ไป หาเล่นเนาะยายไล่เนาะ
เลยคอยสินั่งเล่นอยู่
อันบ่แม่นหยังเด้ไล่เฮาหนีถ้าเอาบรรยากาศข้างหน้า
คอยเบิดเวลาแล้วมันครบ9 นาทีแล้วไปไป
ที่ฟ้า
เจ้าน้อยออกมาเด้อลูกสาวมา
จ้า
เออ
เบิ่งรถเนี่ยล่ะ
ได้แล้วก็ถอยเหยียบ
สวัสดีค่ะ โอ้ยบ่พ้อกันโดนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปครับผานคือรอคนเก้าบาทนี่
กินบ่หลับบ่นอนกินหยัง
เพิ่นคือบ่รอคนเก้าหันจำบ่ได้เลย
จำบ่ได้เลย
บ่รอจะได้ข่อยเป็นเบาหวานแห้งกว่าเก่าอย่าข่อยใกล้ตายแล้ว
ฮะเพิ่นก็รอคนเก้าตัดผมแล้ว
อันพี่น้อยไปอันหาเรียบร้อยมาให้ทีมงานบ่
บ่ กินทุกมื้อ
ที่
เขาบอกเอฟซีขวดน้อยๆมุก
มุกพก กินอยู่บ่
กินน้อยๆน้ำผามาให้กินน้ำเปลือกยาปีใหม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกิน
ครับผม
จักเดือนแล้ววะ
ฮะ
จักเดือนแล้ว
จักเดือนหมายถึงว่าจังได
พ่อๆกันนี่
โอ้ที่เขาว่ามันว่าเป็นเบาหวานจักเดือนแล้วก็เป็นได้สี่
ก็โดนแน่เนาะโดนแน่เนาะโทษได้มั้ย
โดนแล้ว
กินใบบักยมเด้อมือละสามก้าน ใบบักยมแม่เสือเป็นใบมันใบนอนแม่สามเงียงแม่ สามมันนั่นแม่สามใบสามเงียงแม่
ยิ่งได้บ่
กินเลย
ยิ่งได้บ่ บ่ยิ่งข่อย มันมืดจอเรียกเลย กินโค้กพะนะทีมงานบาลาบานอนมาอยากได้โค้ก
ได้โคก
โค้กขวดน้อย
ทีมงานบ่หลับบ่นอน
แค่คนว่ะ แม่นเบิร์ดตีอยุหันน่ะ เอาขึ้นสิรับมาหลายอุบาทอุบายแท้นี่ ป้าตัวแจ็คคนพอนะมากกันนะ โค้กขวดน้อยสิ40พ่อพอนี่50 60 อีก
อะไรมันจะไปไหนก็ 60
อ้าว โทรศัพท์กูเกษียณพุ้นต้น เอา จัดให้ทีมงานบ่หลับบ่นอนพี่น้อง โค้กขวดน้อย 60 ขวด แอดมินน้อย พุ้นล่ะทางนอกพุ้นล่ะ เดี๋ยวไปซื้อมาให้ กินโค้กเป็นคนบ่ล่ะ บ่แม่นเราเป็นเบาหวาน ยากข่อยกินเด้อ
ว่าต้องซื้อหลายอย่าง เรียบร้อยเขากินทุกมื้อ
บ่ เรียบร้อยกินมื้อนี้
แจกมื้อละ 2,000
บ่ ได้แจกกันแม่นบ่ได้กลางเวทีกันแม่นมื้อวานนี่มันซื้อเหล้าขาวให้แล้ว
ผมมักเหล้า เดี๋ยวนี้ก็ได้
นี่ นี่ล่ะบอสโจที่ขากูอยู่นี่ ไอ้ย้อนเหล้าขาวนี่ล่ะ ไอ้พ่อใหญ่เมาผู้เดียวกับพ่ออะไร ผู้เดียวอย่าเมา พี่น้อง กำลังเร่ง กำลังเร่ง ผู้ใดสิมาฟ้าวมาบ้านนาใหญ่ เออ แต่ว่ามื้อนี้สนามบ่ใหญ่เด้ ผู้ใดฟ้าวมาฟ้าวมาเด้อ
คือเข้ากับเสื้อเจ้าแท้พ่อใหญ่ผาน
ฮะๆ
สีแดง
แดงครึ่งๆ จังหวะ
แดงจึ่งครึ่ง
ให้ขอแดงไปก่อนเหรอ
บ่ได้มาสะโดน บ่ได้มาสะโดน
60 ไป ตัวแต่ที่คอนไว้เฮา
บรรยากาศโดยทั่วไปพี่น้อง
มื้อนี้ที่จริง
ตอนนี้แล้วลูกสาวน่าสิบ่ทันได้มาฮอด
อากาศตอนนี้กำลังสิใกล้สิเย็นสบายเด้ แต่ว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้คือว่าบ่ต้องสืบเลย
ฮ้อนแฮง
โอ้ย ขนคิงลุกพุ่นละ ลวกขนไก่ได้พุ่นละเนาะ รถถอยมา
เบิ่งถอย เบิ่งรถเพิ่นแน่ล่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
แม่จอย พ่อคำผาน
ครับผม พี่พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนสิไปหน้ามาหลังยังของประธานแม่จอย
ก็ไปหน้ามาหลัง ใกล้ๆ สักกัน
อาจารย์สั่งพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่ผานเราไปกับผู้ใดล่ะบุ